คนขับรถวัดผาแดงมาเอาสังฆทานของครูบาเนาะ เก็บ ของ ขอบคุณนะครับ คณะศรัทธาคณะสงฆ์วัดสันทรายก็ขอขอบคุณพระครูบา ที่มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องมา งานตั้งธรรมมหาชาติประจำปี หวังว่าปีหน้าคงจะมาแถมเนอะ ขอนิมนต์ไว้ก่อน ปีหน้ามาแถม อ๋อ ประมาณนี้ ประมาณนี้ งานตั้งธรรมของเขาก็แล้วแล้วเนาะ ไปเลยได้พี่นะ มาตั้ง ก็มีคณะศรัทธามาร่วมบุญแถมเนาะงานตั้งธรรมมหาชาติก็มี ใจหลวงแล้วก็นางแก้วบ้านป่าแผ ได้นำสังฆทานมาถวายบูชากันเทศเนื่องในงานตั้งธรรมมหาชาติแล้วมี ไอ้หนุ่ม นาง อ้อยนางเอ๋ยจ้อยเนาะ พร้อมครอบครัวแล้วก็
ไปเอา ไป ถ่ายไปทางคุณถ่ายไปยัง
แล้วก็มีนางแป่งใจวงแล้วก็นางสาว ชุติการใจวงแล้วก็เด็กหญิงจิรภา จันทร์คำแล้วก็นายชวินจันทร์คำพร้อมครอบครัว แล้วก็มี นายหลวง แล้วก็นางจันทร์
เอา
มางานทีไรรองเท้าหาย
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าพี่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องวันก่อนน้องวันแค่ถ่ายรูปอ่ะ จะไปลง YouTube หรืออย่างโง่ ขายพี่จัน
โอ้มใจไหนอันนี้ไหนอันใหญ่
โอ้อันใหญ่ที่อยู่วางอยู่หั่น
ไปเปลี่ยนเนาะ
เออ โอ้โหเดี๋ยวให้พี่จันตามหาเอา ให้พี่จันตามหาเอาถ่ายเอาตอนที่เป็น ถ่ายพี่จันหน่อยร้อย
เขากินข้าวซอยอ่ะ
ก็ไม่ได้ถ่ายกับพี่จันอ่ะ ถ่ายกับพี่จัน
มาถ่ายมาถ่าย
มาบุญด้วยกันตลอดเราต้องถ่ายด้วยกัน
เอาสายบุญสายบุญ พี่จันบ้านสันทรายบุยี่พี่สาวอีกคนหนึ่ง หันอยู่หันอยู่ โอ้อันนี้ชัดเจน ชัดเจนแล้วพี่จัน พี่สาวอีกคนหนึ่งสายบุญอยู่สันทรายปุยี่ บอกบุญกันตลอด โอเค ถ่ายสาวอ่อน
ก็มา
มาถึงพระเจ้าอ๋อ
อ๋อ
นั่งตั้งนานคุณ
อ๋อ มาก็มากับมันมา
ก็มีคณะศรัทธา มาร่วมบุญก็มีเด็กชาวไทย ใจของเมือง นางแสงโยง น้องที่ได้ในบ้านสันทรายปุยี่ซอย16มา ขอข้าวด้วยกันนะครับ
มาขอแค่นี้เกิน
โสยถา มณีโชติลโสยถาเอวังหนตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีวัดที่หมายมีบุญราชธานายสุขใจนามคำและนาย ศรีบดีนามคำของครอบครัวได้นำจตุปัจจัยมาถวายเป็นการบูชากันเทศงานตั้งธรรมมหาชาติประจำปี บ่เต่าเต็นั่นมีเมธาไอและใจสองเบิ้งและนางแสงยงน้องทิ้ง บ้านสันทรายผู้ที่ซอย16ได้มาร่วมทำบุญงานตั้งธรรมมหาชาติประจำปี
เน้นหน่อย
ถวายปัจจัยครั้งนี้มียาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและตามไว้ในวันไปหนาอุทิศไปหาญาติของตนเทพบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลครอบครัวตนก็ขอมาหาเอาส่วนบุญในวันนี้เป็นต้นไปบุญกุศลทั้งหลายมวลฝูงนี้จงสะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษามุลาศรัทธาอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโชคมีลาภอะไรผักแป้ข้าศึกข้าสูงได้อยู่ดีมีสุขมีมหาติขาอายุมั่นยืนยาวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสติปิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
พลัง พลังทางเนี้ย กองจอ
ก็มีคณะศรัทธามาร่วมบุญกันหลายท่านที่เจ้าจะทำอยู่ในอ่านชื่อ ก็มีนาย อานันท์ทองม่วนหรือว่านานแจงปอกวันนาโปงมาร่วมทำบุญแล้วก็มี ใจหลงนางแก้ววันป่าแสง ได้มาร่วมทำบุญ แล้วก็ มีหลายๆท่านที่ได้อ่านชื่อเจ้ามาร่วมทำบุญ เจ้าจะทำมันเป็นวันเนาะ นิมนต์พระเณรว่าเขาเลิกเขามานั่งในศาลาในวิหารนี่เนอะคนจะทำบุญไขมาก็ไรไขมาก็อยู่ด้านนอกได้เนอะ คนนิมนต์เนอะ ขึ้นมานั่งเลย มันดึกแล้วเนอะนั่งเลยนั่งเลยใครมาก่อนนั่งข้างบนเลยเจ้ารอนั่งขึ้นมานั่งขึ้นมา นั่งข้างบนเจ้ารอก่อนมาก่อนนั่งก่อนเลย นั่งก่อนมาก่อนนั่งก่อนเลย มันเป็นการ ขยับขึ้นมาแถวเข้า เก็บ ขยับขึ้นมา เขาจะได้น้ำมาก่อนเนอะคณะศรัทธาก็เดี๋ยวมีการก็หยุดก่อนแต่ถ้ามีการก็เป็นอย่างนอก มันดึกนี่ เอาก็เลยแต่ว่าวันพุธเจ้ายังมีอยู่เนอะวันพุธเจ้าอย่าไปลืมกันนะเขาจะเป็นทั้ง มหาวิบากสันตราและนิสงสันตราเนาะเวลาประมาณ6 โมงปลาย7 โมงเนี่ย แล้วก็จะได้อยากนั่งตั้งอยากนั่งใหญ่วันนี้อยากนั่งนครเนาะ คณะศรัทธาก็ นั่งก่อนไม่ออกเลยต้องไปปัดกันได้เนอะเดี๋ยวเนอะต้องไปปัด ต้องไปปัด
ต่อไปเราจะได้อยากนั่งนครเราจะได้
มา
พระเจ้าบูชาพระรัตนตรัย
เราก็อย่าไปอู้กันเดี๋ยวมันเป็น
นั่งนอกนั่งที่ให้ที่บ้านไปก่อนเดี๋ยวเราไปพักก่อนคิวมันแข่งกัน
เจ้านะเป็นประธาน ประทีปศรีวัน
ต่อไปเราจะได้ ไหว้พระเจ้าครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา
วันนี้มีงานประเทศให้ฟังมาได้แต่จบเมื่อวาน
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนันโตพ้นโตเทวะสังฆโยฟังนามุนารานาดินอินตาทีราดังจาจังพมา เทวาวุตาเทวาราลายช่วยโจดอันอยู่เฝ้าเสนโกฏจักรวาลกับสังจาตอนใจหานสีตาวันอยู่ในรานดาวจาตุมกุมพันธากันทปานากา จากุรุธาอาสุราสุรินทำตายนางนาไทยธรณีนายนางสือพุทธาอามาตยมมารัตเต้าราชา ภุมมาภุมมาไกยาโยตันลาตาไมนิโกฏวัดวาราเทระสรวัน สาธุสาธุนาปามิพุทธังคุณาปาการันตังนามามิธัมมังมุนีราชติสิตังนามามิสังฆังมุนีราชสาวกัง
นี่คือ หอแปดเหลี่ยมของเจ้าคุณว่าปอบุญชุ่มค่ะ เมื่อเร็วอยู่ที่วัดสันทรายปุยี่ค่ะนอ
ยะถาปมาติยิมายัง
มาเรียกเหรอฮะ
บางคนตัวเล็กนิดเดียวเอง
ตั้งสิ่งตั้งมน
อะไรอยู่บนหัวสาวน้อย
อาหารสองจานทุกผู้สุปันคา
เต้งเอาก่อน
เราอ่อนสาวน้อยสาวน้อยใส่เปิงอ่ะ
เอาไหม เจ๊เขา เจ๊เขาสามคนก็เอาคนละตัวก่ะ ซื้อที่ไหนลูก
ร้านนี้หัว
เหรอ ตัวเท่าไหร่ลูก
เราสามคนเอาแบบนี้
ตัว20 บาทเอาไปเลยเขาสามคนอ่ะ นี่อันนี้เป็น
อายแล้วอ่อนเว้ย
สาวน้อยสามคน ต้อยสาวน้อยสามคนเจอไม่เท่าสามคนนะ
เอาลังมาเลยว่ะอันนี้เอาลูกอันนี้เอาลังมาเลยเอาลังเปลี่ยน
ฮะ จะเอาลังไก่เลยอะ
จะเอาอย่างเร็วเรียกเอา เอาลัง เอาอย่าง
เปิ้นนี่ผมค่อยชอบมาลงมาหลาดตะได ขอเดินพอกำนึงบอ มันเป็นหอยไง เดี๋ยวเดินพอกำนึง
ครับนั่งก่อนนะครับแผงละ10 บาท3แผง20 บาทครับผม
สังสารนังกัจฉามิ ติสารณะคัมมนังนิธิตัง มาพันติ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขา